ปาด สะอ่อนบักคักพ่อน้องเจ้านาย
อืม มันจะไม่ยากปานใด
ขาบ่ยาวเนาะ สักคืน สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ยบอกแล้ว เบิ่งนี่จ้ะอยู่นำทางเลยบัดทีนี้ถ้าว่าเพิ่นเห็นนี่เพิ่นก็เอานี่ค่ะเพิ่นน่ะย่านเพิ่นหาแต่เฮ็ดปวกคือเฮาหั่นแหละพ่อน้องเจ้านายบ่ซั่นเพิ่นต้องเจอและหมู่นี่ค่ะนี่จ้ะหมู่นี่ก็อึ๊บบ่ได้ไกลกันเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่
อืม
นี่ยังบ่ทันได้ไปถึงใดอยู่จ้ะ ตะกร้านึงแล้วพ่อน้องเจ้านายย่ำมาใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่บ่แม่นเห็นปานว่าอีหยังขาวๆเป็นจุดๆๆอยู่
เออนั่นดิ ขาวเจ๊าะเลย
อ๋อ พ่อแม่พี่น้องสะออนนะแม่น้องเจ้านายอยู่บ่เฮ็ดโคหลวงอีกแล้วเด้อจ้า ดอกไส้นี่แล้วมาเจอกันยังบ่ทันได้ถอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยเบิ่ง
งามคักขนาดเลย
ใหญ่เลยขาวจั๊วะ พ่อแม่พี่น้อง มาให้พ่อน้องเจ้านายงัดเลยนะจ้า ป๊าดสะออนบ่คักเลย มาพ่อน้องเจ้านายลงมือเลยเด้อจ้า ดินเป็นอะไรหมู่นี่พ่อน้องเจ้านาย
ป่าทุ
ต้องเอาเล็กขึ้นปามพู้นแล้วนี่เนาะที่จริง เล็กแหลมทำงานพู สียากนี่จักหน่อยแล้วป่านนี่ เอา
เพิ่นเพิ่นบ่คือไอ้พวกเพิ่นที่ยืนกองทางเว้ย
อันนั้นอ่ะเพิ่น อีหยังเฮาสิว่าจังใด น้ำฝนเพิ่นค้างใบปาล์มเพิ่นเลยชุ่มอยู่ตลอดบ่พ่อน้องเจ้านาย
เด้
อันนี้เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่หล่อนๆเลย หนีทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งรถทางอีหลีเด้อจ้ะนี่ทางรถเล่นเลยนี่ แต่ก็สิบ่เห็นเพราะว่ามืด <laughs> นี่จ้ะ
เอ้าอันนี้เฮาบ่เทใส่กะปิไว้ก่อนบ่
เอาขอโทษ เอาใส่กระเป้เลยก็ได้พ่อน้องเจ้านายนี่กระเป้นะแม่น้องเจ้านายนี่ นี่จ้ะ ใส่กระเป้พ่อน้องเจ้านายไม่ต้องเทดอกแค่โคนเฮ็ดปวกเสียนี่พ่อน้องเจ้านายผึ่งกระเป้ใส่เลย
บ่ เอาอันนี้ใส่เลยบ่
แม่นจ้ะ เฮ็ดปวกเฮามาสีบาน พ่อน้องเจ้านายอยากเทไม่ต้องเทจะผึ่งปากใส่เลยกระเป้เฮาแหละเฮาจังบ่ต้องเทียนไปเทียนมาเนาะจ้ะ งัดจวดจวดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่
โอ้โหมันสิจวดโพดเมื่อกี้ได้อยู่บ่นี่
<laughs> จักแล้ว บ่ได้ตดบ่เสียงไม่หยังเมื่อกี้นี่ ลมออกดากแล้วบ่ <laughs> เว้าหยอกหยอกกันได้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อน้องเจ้านายบ่ได้ตดแม่น้องเจ้านายเว้าหยอกเพิ่นซื่อๆอย่ามาใกล้ๆจ้ะ
เอ้าคุณสิหักอ่ะ
พ่อน้องเจ้านายว่าสิเจอเองแน่ เฮากลับไปนี่ หมู่นี่แหละพ่อน้องเจ้านายขอตัวไปนอนก่อนเพิ่นว่า พ่อน้องเจ้านายนอนได้แล้วแม่น้องเจ้านายไม่ต้องไปขูดขาเพิ่น แช่ตู้ไว้ก่อนจ้ะน้องพ่อน้องเจ้านายเนาะทำเมนูพัดบ่เฮา
ดอกเพิ่นสมบูรณ์นั่นบ่
แม่น
คนน้อย
เอาเฮ็ดหยังซะ พ่อน้องเจ้านายเห็นในขี้ดินเต็มหูเลย
เอาก็บีออกได้
เอาได้เก็บไปก่อนจ้ะ รับบ่ลงอีหลีเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะง่วงนอนสำใดก็รับบ่ลงต้องได้มาเลาะเนาะจักมันเป็นแนวไหนเนาะ
เห็นเพิ่นเลาะซั่นดอก
ต้องเลาะรับบ่ลงอีหลีจ้ะ แม่น้องเจ้านายค่ะว่าปิตานอนเลยเด้อจ้ะเมื่อกี้นี่ บัดแล้วพ่อน้องเจ้านายห้อง ไปเบิ่งเฮ็ดน้ำบ่ตื่นเลย หากว่ารับไม่แน่เฮาหากรับไม่แน่เฮาว่าฟ้ายังบ่ทันได้ฟ้ากำลังมืดและ นอนได้แป๊บเดียวถ้านอนบ่เกินสิบห้านาทีแม่น้องเจ้านายก็เต็มตาแล้วแต่ว่าแม่น้องเจ้านายบ่ค่อยมักนอนปานใดจ้ะ สังเกตจากการแม่น้องเจ้านายหาเฮ็ดรถ เบิดมือเบิดคืนก็ได้ โอ้ ปีนเปิดซื่อๆเด้อจ้ะแต่ก็ยังบ่ได้ฮอดโพงเพิ่นเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
อืม
แทงให้ได้ลึกที่สุดแต่ก็ยังบ่ถึงโพงเหมือนจ้ะ อยู่นี่ค่ะแม่น้องเจ้านายบ่เคยทันเพิ่นจ้าเทื่อ ปกไว้เพิ่นก็เอาเด้อจ้ะแต่ละปีค่ะอยู่นี่ค่ะ แต่ปีนี้ค่ะเพิ่นคือบ่มาเบิ่งบุ
เพิ่นก็เลาะแบบที่เฮานะ
เนาะเราเฮ็ดปวกเนาะ
เลาะ เลาะแต่เฮ็ดปวกนะ
แต่ว่าเฮ็ดปวกเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮาก็เลาะไปทั่วเด้เฮาบ่ได้แบบมีจุดมุ่งหมายว่าเออต้องนั่นต้องเป็นเฮ็ดนี้เฮ็ดนั่นแต่ว่าเป็นอย่างหมู่นี่คือบ่เห็น
คือใหญ่แล้ว
คือใหญ่แล้ว หั่นแหละบ่เข้าใจ
เฮ็ดปวกก็เมื่อยมาเลาะทางนี้ก็ได้
เด้ล่าสุดเฮาก็เอาบ่ได้ไกลจากนี้ สองสามต้นปาล์มนึงเด้อจ้ะอาจเพิ่นสิยังน้อยเพิ่นน้องเจ้านาย หญ้าเพิ่นสีเขียวๆซับบาดนี้ แต่จังใดก็ต้องเห็นขาเพิ่นเนาะเพิ่นน้องเจ้านายเนาะขาเพิ่นสีขาวๆเพิ่นตอบไฟดีดีจ้ะ งัดยากแท้เด้อแต่เฮ็ดโป เฮ็ดโคนหลวงนี่ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเรื่องเฮ็ด จุ่มบึดอึ่งจุบบึดบึด อะไรจะไหน มีแหงอยู่บอกมาแล้ว ได้ยินเพลงเขาไปแล้ว ให้พ่อน้องเจ้านายงัดก่อนดีกว่าเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ งัดไปได้จักหน่อยก่อนจ้ะเขาค่อยมาเก็บกันตาม ให้พ่อน้องเจ้านายเก็บให้เบิ่งด้วยจ้ะโอ้ เห็นตั้งหลายโอ้ ปาดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไม่ได้หน่อยๆเด้อโอ้ ขาวจั๊วเต็มเลยเดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายงัดไปจักหน่อยก่อนจ้า ขุดไปแล้วเหมือนดอกเห็ดเขาลึบเข้าดินเลย เออจะ รอบหน้ายังออกอีกเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิบอกว่าโอ้ยขุดจนมุ่นจนเปิด
อ๋อคือเก่า
มันสิออกอีกอยู่ติว่าซ่าน คำนี้ต้องมาจ้ะ
อ๋อคือเก่าขุดแบบนี้เกือบทุกปี
ทุกปีแม่น้องเจนายก็ขุดแบบนี้คนที่มาขุดเพื่อนก็ขุดแบบนี้จากคนอื่นค่ะ
เพราะว่าเห็ดนี่มันต้องกินขา
แม่น แล้วเพื่อนมีเชื่ออยู่ในดินจ้ะ เพื่อนมีเชื่อของเพื่อนอยู่แล้วเนาะปวกเพื่อนหักผลิตเสื้อให้ดอกจ้ะ รู้สึกว่าเพื่อนสิอยู่แต่น้ำโพนปวกนี่ละ ที่ตรงข้างล่างก็สิเป็นโพนปวกเนาะพี่น้องเจนายเนาะที่เพื่อนอยู่ที่เพื่อนมีเฮ็ดนี่
อืม
ป๊าด สะอ่อนบักคักพี่น้องเจนาย
อืม
พี่น้องเจนายตามมาขาเพื่อนขนาดที่เสียดายคักขนาดเดียวพี่น้องเจนายกับขาเฮ็ด
หน่อยเดียว
โคนหลวงนี่
มันแซ่บ
นิดเดียวก็บ่ได้ตามอยู่นั่นแหละจ้ะ
มันจะไม่ยากปานใด
ขาบ่ยาวเนาะ สักคืน
ดอกมันขึ้น
ดอกอันอยากลึบลงได้พูดระบบมันน้องจะไหน
โอ้ย
อืม
ที่ เรื่องนี้
อยากมาใกล้ๆจะกระปี้ค่ะที่เต็มอยู่บอกว่าน้องจะไหนวะ
จังวะ
โซลาร์เซลล์เราก็บ่ค่อยเป็นใจเลยจ้ะบ่ได้พกเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
มี
เพิ่นบ่เก็บไฟเนาะ
เงิน
เลยบ่ได้พก เพราะบ่ค่อยได้ใช้เพิ่นหลังๆมา เดี๋ยวพ่อน้องเจ้านายพี่ อีกสองดอกสามดอกทางพี่ เดี๋ยวก็ไปทางนั้นจ้ะเดี๋ยวมันน้องเจ้านายย้ายฟ้าก่อนเด้อจ้า พ่อน้องเจ้านายมดเริ่มแตกหังแล้ว ว้าวุ่นบ่บัดนี้
โอ้หมดกัน
ว้าวุ่นหรือยัง
มาวุ่นเลย
ว้าวุ่นแล้ว ยามกินก็บ่ได้กินยามนอนก็บ่ได้นอนแล้วยามเฮ็ดแหละ
โอ้มีคนตกเด้อ เอ้าหายแต่วันนี้
ไม่อันนั้นเสียงแมคโครได้นั่น
เหรอ
ใช่อ้าวหูดับพร้อมบัดนี้กูเฮ็ดหลาย เสียงรถแมคโครจ้าเพิ่นขุดหิน ครึ่งครึ่งครึ่งอยู่ ชึบไปเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายขออนุญาตยับไปพุ่นอีกแล้วบัดนี้ ไปพ่อแม่พี่น้อง รับตาเด้อ น้องเจ้านายสิบ่ได้ขุดอีกบ่
เอาจุ่มนี้ก่อน
จุ่มนี่ก่อนเนาะ ใช่ โทษขออภัยกายเฮ็ดแล้วหนึ่งยังบ่ขุดหรือเปล่าพี่น้องเจ้านายย่า รอขุดก่อน
อืม
โอ้ยบ่เห็นดอกเห็ดเลย
ดอกมันสีดำ
<laughs> นี่จ้ะ สามดอกเบิดบ่พ่อน้องเจ้านายที่ขุดไว้บัดนี้
เบิดเบิด
ขุดใหม่จ้าบัดนี้ยังอีกเด้อ
อีกเยอะแยะ
พ่อแม่พี่น้องมึง ยังข้างๆแม่น้องเจ้านายอีกเดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายงัดกันด้วยจ้า ปาดบ่แม่นของง่ายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะโยมใส่แต่ละบาทเอาคือบ่ขุดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่เป็นได เป็นได
หอบ
<laughs> เห็นโยนใส่โยนใส่แม่น้องเจ้านายก็เลยจับกล้องออกมาถ่ายเบิ่งโห บ่แม่นว่าของง่ายเด้พ่อแม่พี่น้องเวลาพ่อน้องเจ้านายขุดเฮ็ดหา มีคอมเมนต์ที่บอกว่าแม่น้องเจ้านายคือบ่เก็บคือบ่หันหัว <laughs> หวายเลยแม่น้องเจ้านายถ้าพ่อน้องเจ้านายบ่อยู่แม่น้องเจ้านายก็เฮ็ดได้จ้ะแต่ถ้าว่าผู้ชายอยู่เฮาก็ต้องอ่อนแอไว้ก่อนเด้อจ้า <laughs> เฮ็ดบ่ได้เฮาก็ต้องว่าจังซี่เนาะเบิ่งพ่อน้องเจ้านายโยมเสียโลด
เหนื่อยก็ทำงานอีก
เหนื่อยก็ทำงาน เหนื่อยก็ทำงานกับ อันนี้ก็ทำงานอีกชนิดนึงคิดซะว่าทำงานอีกอย่างนึงก็แล้วกันพ่อน้องเจ้านายเฮาจังบ่เมื่อยแฮง ถึงเมื่อยเฮาก็คุ้ม นี่จ้ะ ถึงเมื่อยเฮาก็สู้พ่อน้องเจ้านายลูกเฮาเบิ่งดู กินข้าวก็กินเทื่อละสองสามกล่องเด้อจ้ะห้ามก็ห้ามบ่ได้เด้อจ้ะน้องนาย เนาะรีวิวลูกดู <laughs>
ไม่ไหวจะเคลียร์
บอกบ่ฟังเด้อจ้ะถ้าเพื่อนหิวเพื่อนก็กิน เพื่อนเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะ แต่แม่น้องเจ้านายนี่เป็นผู้ใหญ่บอกว่าสิลดน้ำหนักมื้อนี่เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยลดแม่น้องเจ้านายก็ยังว่าแบบนี้เลยแม่น้องเจ้านายก็คิดใส่ใจแม่น้องเจ้านายจ้ะ
ยังก็เพิ่นว่า เดี๋ยวพี่นายจะสามสิบแปดให้ดู ตอนนี้เพิ่นสามสิบแล้วเพิ่นเพิ่นที่สามสิบแปดเพิ่นว่า
เพิ่นสามสิบ ตอนนี้เพิ่นสามสิบโลเลยเด้อจ้ะแต่เพิ่นเบิ่งเพิ่นสูงเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะลูกเฮาเพิ่นสูงแฮง
แม่น เพิ่นจื้อ
เพิ่นก็เลยเบิ่งบ่บ่อ้วนเด้อจ้ะเพิ่นก็แบบสมน้ำสมเนื้อเพิ่นแบบเพิ่นมีน้ำมีนวลเนี่ยจักหน่อยแต่บ่ถึงขั้นว่าอ้วนเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นยืดยืดยืด แม่น้องเจ้านายว่าอนาคตน่าสิสูงกว่าพ่อเพิ่น คิดว่า พ่อแม่พี่น้องไผสังเกตบ่ น้องนายเพิ่งอายุห้าขวบนึงเด้อจ้ะ ห้าขวบกับอีกหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนได้ยัง เพราะว่าเพิ่นปึกเกิดเดือนมิขี้นี่จ้ะแปดกันยา เด็กห้าขวบน้ำหนักสามสิบโลแต่เพิ่นหาสูงแฮงถ้าว่ายืนใส่กับ หมู่รุ่นเดียวเพิ่นค่ะเพิ่นเป็นเด็กโข่งจ้ะ แบบพี่แก้มค่ะเป็นพี่เพิ่นเด้อจะเป็นพี่ปีผู้
โอ้ก็เบิ่งไอ้พี่นาวเพิ่นเนี่ย
แล้วแม่ <laughs> ว่าไปเปรียบใส่สกไกเลยนะ
เออ
เพิ่นกิน อ่ะพอน้องเจนายมาเร็ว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  เร็ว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  ใกล้จะเสร็จแล้ว กลัวฝนตกจ้ะ แม่น้องเจนายก็บอกบ่อยากห้ามลูก เพราะว่าห้ามแล้วแม่น้องเจนายคิดใส่ใจเจ้าของนี่แล้ว ขนาดแม่น้องเจนายบอกว่าโอ้เฮาสิบ่อ้วนเกินหกสิบสิบ่อ้วนเกินหกสิบแต่ว่าตอนนี้แม่น้องเจนายก็เจ็ดสิบเลยเด้อจ้ะ <laughs>
อนาคตก็แบบพี่นายเนาะพี่นายว่าแต่เนาะ
อืม
เดี๋ยวแม่อีกไปแปดสิบ
ลูกก็เว้าให้แม่สิแปดสิบโลว่าสั้นพี่นายก็สามสิบแปดว่าสั้น โอ้ แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเฮาบ่ห้ามเนาะเฮาเมื่อยห้ามลูกแล้วแต่ลูกก็ยังกินหลายคือเก่า
วัย
กำลัง
วัยกำลังกิน
ไว้กำลังกินนะเนี่ย
นี่
แต่เดี๋ยวถ้าเพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็สิยืดแล้วเพิ่นก็บ่บ่หั่นดอกจ้ะ บัดเพิ่นใหญ่จักหน่อยอันนี้เพิ่นยังน้อยอยู่เพิ่นอยากกินเพิ่นก็กิน ตื่นขึ้นมาบ่เฮ็ดหยังจ้ะแม่หิวข้าวว่าซั่น แต่ถ้าแม่น้องเจนายไปหาเฮ็ดเพิ่นก็อยู่กับแม่อุ้ยเพิ่นจ้ะ อยู่กับอุ้ยบุ๋ม หรือว่ายายด้วยจ้ะ นี่พ่อน้องเจนายดอกนี้ นี่
ดินถมเพิ่น
แม่อุ้ยก็สิตามใจแม่อุ้ยแห้งสิตามใจจ้ะ แม่อุ้ยว่า กินก็กินหิวก็กิน <laughs> ใครเป็นแน่ เป็นผู้อุ้ยแม่อุ้ยนี่สิแพงหลานมาคักเลยเบิ่งง่ายง่าย มาตอนแม่นางเจ้านายแล้วบอกว่าย่าย่าเพิ่นก็สิบอกว่า บ่เป็นหยังเพิ่นว่า บัดหลานดื้อในจักหน่อย บัดตอนแม่น้องเจ้านายค่ะบ่ได้ดิ แม่เลี้ยงแม่น้องเจ้านายค่ะแม่ตีนะ เพิ่นบอกว่า ตีแพงแม่นบอกพ่อน้องเจ้านาย
อืม
เคยบทถึงตีแพง
โอเค
<laughs> โอ้ตีแพงวันนี้ฮะแหละ <laughs>
อืม ไปอุดก่อน
ยับไปเพิ่นจ้า นี่ ดอกงามๆเลยเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายไปขูดเอาเด้อจ้ะดินนี่ไม่ใช่ปัญหาถ้าให้พ่อน้องเจ้านายเพิ่นมานั่งขูดอยู่เพิ่นสีซ่าจ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สีสวย เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายไปขูดเพิ่นก็สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ โอ้ โหสุดท้ายแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอพ่อน้องเจ้านายกันด้วยจ้า ป้าพ่อน้องเจ้านาย เหงื่อแขนเปียกเบิดเนาะ
อืมน่าจะเหงื่อเขียนเสียเปียกไปเลย
เอาบ่ ฝนตกบ่
ตกห่ำ
ฝนตกค่ะแม่น้องเจ้านายคือบ่เปียกแต่คือเปียกพ่อน้องเจ้านายคนเดียว ฝนตกไปทั่วฟ้าเนาะ โอ้เสียงหายใจก็เปลี่ยน เสียงหายใจก็คำรามมันน่ะ หอบเลยวะ
หอบขัดดี โอ้ยเฮ็ดนี่สุดยอด เอ้าเป็นยังบ่ถือเพิ่นบ่
ขึ้นใหม่จ้ะ เสียงบ่ใส่ทางพิษ
ทำเลยก็ใช้ได้
ของแท้
อืม
อืม ตามโมขายังไง ไป
อืม
อืมเดี๋ยวค่อยตามมาก็ได้เพื่อน ไป ไปเก็บไปก่อน เดี๋ยวเราตัดใบปาล์มมาปลูกไว้เนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะปลูกเพิ่นไว้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิฮู้บ่แม่นหยังดอกว่าเราเอาเฮ็ดโคน เฮ็ดโคนหลวง เพิ่นสิรู้นะพ่อน้องเจ้านายบ่มีขานะ
บ่น่ารู้แล้วบ่มีค่า
แต่เพิ่นก็รู้คือเก่าแล้วขุดแบบนี้มีแต่เฮ็ดโคนหลวงแหละ แผ่นดินปีนเปิดแบบนี้ มุนเอบแยบ
บ่ได้ถอดเลยเนาะ ไปถอดตอนน้อยๆเลย
มาถึงกับโคนหลวงเลยวะ
อืม
เสียดายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ที่จริงเราต้องเก็บจากน้อยมาใหญ่เรื่อยๆใหญ่เรื่อยๆเนาะพ่อน้องเจ้านาย อันนี้มาปุ๊บใหญ่ปั๊บเลย บ่แน่แล้วมืออื่นอาจจะมีดอกน้อยดอกถอดอยู่ก็มีเพิ่นเอาออกบ่พร้อมกัน ก็เป็นได้อันนี้อาจเพิ่นสิลักออกก่อนจ้ะ ลักออกก็สองโพนติดกันเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
บ่ได้ห่างกันไกลเด้อจ้ะ น่าสิประมาณจักสองสามต้นปาล์มกับประมาณ โอ้จักเมตรพ่อน้องเจ้านาย ร้อยเมตรได้บ่
สามต้นปาล์มประมาณสามสิบเมตร
สามสิบเมตรบ่เฮาก็สิไปฮอดร้อยเมตรจ้ะ
ต้นปาล์มนึงก็เก้าเมตรตะเกียบเป็นปลูกก็
บ่ได้ไกลกัน บ่ได้ไกลกัน
อืม
โอ้แปลงนี้
นี่ดิดอกน้อยมันก็
แปลงนี้แม่น้องเจ้านายได้ปลูกเด้อพ่อน้องเจ้านายอย่าว่าบาปเด้อ สมเฮาได้เป็นเจ้าของคนดูแลเด้ เบิดเลยจ้ะ นี่เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายเอาหางทางมาพุกไว้ เพิ่นก็สิเป็นงี้ๆจักหน่อย เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเรากันจ้า นี่ผลงานของเราได้หลายเติบเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ว่าสิได้เห็ดปวกได้เห็ดโคนกลับไปแทนเดี๋ยวไปซื้อไผ่แม่ <laughs> เซอร์ไพรส์ได้เห็ดโคนเห็ดโคนหลวงเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะกับขี้ดินหลายๆเนาะจ้ะ นี่เดี๋ยวเราสิไปแต่งเพื่อก็สวยแล้วพ่อน้องเจ้านายเอาเนาะจ้าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
หมานบ่ได้ตั้งหลายได้ตั้งสองเลยไปพ่อน้องเจ้านายกลับบ้านกันจ้า